เบเบดเนี่ยมันเป็นของเล่นเด็กหรือเปล่า มันไม่เหมาะผู้ใหญ่ไหม อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันก็แล้วแต่มุมมองคนครับ งานอดิเรกเนี่ยมันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ครับ มันไม่มีคำว่าแก่เกินไปสำหรับงานอดิเรกครับ มันดูขนาดเล็กลงมินิมอลขึ้น ตอนแรกผมก็มองว่าเป็นของเล่นที่เหมาะกับเด็กแล้วครับ แต่ว่าจะเล่าดีไหมนะ <laughs> มันก็อายๆอยู่นะ พอเล่นครับ ใช่ครับ ผมแพ้เด็กสี่ขวบครับ ลูกข่างชุบแป้งทอด แน่นอนอยู่แล้วครับ เพราะมันเป็นมากกว่าลูกข่าง สวัสดีครับ ผมกรณ์ เอ็ม ซี กรครับ นายพงษ์ภูชิตเสวเสนีครับ เป็นผู้เล่นเบเบด เอ็ม ซี แล้วก็จัดนะครับ ถ้าเอาแบบตั้งแต่ยุคแรกๆของผมนะครับ ก็จะเล่นตั้งแต่ประถมครับ แต่ว่ามันหลังประถมครับ ด้วยความที่โตขึ้นเนาะ ก็เลยไม่ค่อยได้เล่นครับ แล้วกลับมาอีกทีตอนมสาม มสี่ครับ จะเล่าดีไหมนะ <laughs> มันก็อายๆอยู่นะครับ คือเพื่อนผมครับชวนผมมาเล่นเบเบดที่ห้างห้างหนึ่ง ผมตอนแรกผมก็คิดว่าแล้วไงอะมันมันก็แค่เบเบดไหมพอเล่นครับ ใช่ครับ ผมแพ้เด็กสี่ขวบครับ นั่นแหละครับ หลังจากนั้นเป็นต้นมาผมก็เล่นครับ โดยที่ตอนนั้นนะเป็นยุคของภาค Burst ครับ ส่วนตอนนี้มันจะเป็นยุคของภาคใหม่อย่างภาค beyblade X นะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะว่าภาค X เนี่ยทำไมมันถึงแบบค่อนข้างจะดัง เพราะว่าด้วยความที่ภาคเนี้ยครับเขาได้พยายามผลักดันให้มันเป็น gear sport ครับ ก็คือเป็นกีฬาอย่างหนึ่งเลย ด้วยความที่เบเบดมันดูขนาดเล็กลงมินิมอลขึ้นกลายเป็นว่าคนส่วนใหญ่อะครับที่เข้ามาเล่นก็ได้รู้สึกว่าแบบมันค่อนข้างจะสนุก เอกลักษณ์ที่ต้องพูดถึงเลยครับก็คือสนามครับ stadium ในภาคเนี้ยครับอย่างที่บอกว่ามันพยายามปรับสมดุลให้สายตีได้มีที่ยืนมากขึ้นเนาะสนามเนี่ยมันจะมีรางข้างๆครับเป็นเฟืองเป็น Extreme Line ครับทำให้เบเบดที่มีความสามารถในการโจมตีเนี่ยสามารถเข้าในเฟืองตรงเนี้ยแล้วก็วิ่งเพื่อเร่งประสิทธิภาพแล้วก็ตีเข้าไปตรงกลางได้ดีขึ้นครับนอกจากลูกเล่นในสนามแล้วตัวเบเบดยังมีการประกอบที่ค่อนข้างง่ายครับมันจะมีสาม part คือตัว blade ratchet แล้วก็ bit ครับโดย blade ก็คือเหมือนเป็นหน้ากากครับจะมีลักษณะที่แตกต่างกันฮะตัวมุมการโจมตีอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยครับส่วนตัว ratchet ครับก็คือเหมือนตัวที่เอาไว้เป็นการกระจายแรงครับส่วน bit ครับเป็นตัวกำหนดทิศทางการวิ่งครับก็คือสามชิ้นนี้ประกอบง่ายครับถ้าเทียบภาคเดิมๆคือง่ายมากๆครับแค่บิดแล้วก็ใส่ bit แค่นั้นก็เสร็จแล้วครับในภาคนี้นะครับในการโปรโมทผมมองว่าค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับด้วยการที่ว่าตัวกิจกรรมหรืออะไรเนี่ยค่อนข้างจะดีแล้วก็เออมันจะมีระบบหนึ่งที่ที่ไทยยังไม่เปิดตัวครับคือระบบ Bey Pass ก็คือเหมือนสะสมแต้มไปเรื่อยๆโดยในแอปเนี่ยก็อาจจะมีพวกกิจกรรมหรือแบบ Daily Quest อะครับให้ทำแล้วก็สะสมแต้มเพื่อนำไปสุ่มตัวหายากครับซึ่งอันนั้นเป็นในส่วนของญี่ปุ่นอนิเมะครับก็คือค่อนข้างทำได้ดีครับเพราะว่ามีการวางเนื้อเรื่องให้กระชับเข้าใจง่ายย่อยเนื้อเรื่องง่ายมากครับแล้วก็นักพากย์ดังๆมาพากย์ด้วยครับส่วนของฝั่งไทยครับก็ มีการโปรโมทอยู่เรื่อยๆครับก็คือเป็นการโปรโมทผ่านกิจกรรมครับตัวการแข่งขันเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ระดับครับณตอนนี้ก็คือ จี สาม จี สอง จี หนึ่ง ครับ จี สาม คือรายสัปดาห์ จี สอง คือเป็นเหมือนระดับสเกลใหญ่ขึ้นมาหน่อยคือระดับภูมิภาคหรือระดับเดือนเนี่ยแหละครับซึ่งแน่นอนครับหลังสงกรานต์เจอกันครับ spoil แค่นี้แหละส่วน จี หนึ่ง ครับจะเป็นอย่างไรก็ต้องรอติดตามในเพจ เค ซี Toy Beyblade X นะครับผมวิธีการเล่นเหรอครับอืมก็ไม่ยากนะครับลองเล่นไหมครับ
ฮะชวนผมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าอ่าได้ได้ได้
มันก็ต้องมีบ้างครับอืม
เวลาไปแข่งนี่มันต้องเตรียมตัวยังไงเหรอครับ
อ๋อขั้นแรกครับเราต้องมีกล่องทึบหรืออะไรก็ได้ครับที่สามารถเรียงลำดับเป็นหนึ่ง สองและสามได้ครับพอเริ่มครับจะให้หย่อนเบเบดลงในกล่องสามตัวนั้นครับ
อืม
เรียบร้อยปุ๊บจากนั้นเราก็จะให้ทางกรรมการครับประกาศลำดับของเบเบดลูกนั้นขึ้นมาอย่างเช่นสมมติบอกว่าเรียงเรียบร้อยแล้วหยิบลูกที่หนึ่งขึ้นมาเราก็หยิบเบเบดลูกที่หนึ่งขึ้นมาโชว์ครับ
อ่าอย่างนี้นะครับ
อ่าอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับอ่าโชว์ครับแล้วเสร็จแล้วเขาจะให้บอกโชว์เบดครับอันนี้คือเบดส่วนโชว์บิดก็คืออย่างนี้อ่ะอันนี้คือบิด
อ่าโทษนะครับ อ่า
อ่ะ โอเคครับ
โอเค
มาถึงวิธีการให้คะแนนนะครับเราจะมีการให้คะแนนทั้งหมดสี่วิธีครับก็คือหนึ่งครับ spin finish ครับหรือเบเบดหยุดหมุนนั่นเองครับฝ่ายนั้นจะเสียหนึ่งแต้มให้กับฝ่ายที่ยังหมุนอยู่ครับ over finish ครับถ้าหากเบเบดคุณร่วงมาตรงจุดนี้ครับคุณจะเสียสองแต้มให้กับคนที่ยังอยู่ครับอ่ะสามครับคือ extreme finish ครับอันนี้ก็จะเป็นออกโซนตรงกลางครับซึ่งอันนี้จะเสียสามแต้มในเรื่องของสองแต้มจะมีอีกวิธีนึงครับ burst finish คือตัวแยกส่วนอย่างนี้ครับคนที่ตัวแยกส่วนจะเสียสองแต้มครับเรามีของมาให้ทุกคนได้เซอร์ไพรส์กันด้วยนะครับนั่นคือ ยู เอ็กซ์ ศูนย์สอง และ ยู เอ็กซ์ ศูนย์สาม ครับเป็นเอ่อตัว Wizard Rod กับ Hellhammer ครับแน่นอนว่าอันนี้ยังไม่เข้าไทยครับแต่ว่าเราสามารถซื้อได้ในช่วงเดือนเมษาที่กำลังจะถึงครับก็รอติดตามในเพจ Official ครับที่เพจ เค ซี Toy Beyblade X นะครับผมอุดหนุนสินค้า Official เพื่อให้มีการแข่งขันที่ดีและการสนับสนุนจาก Official ต่อไปนะครับมาเรามาเริ่มการแข่งขันจริงกันเลยดีกว่าไหมครับ
โอเคครับได้ถ้างั้นผมเอานี่ก่อนตัวของพระเอกเราครับดรันซอสครับนี่นี่
อ่าได้ครับ ส่วนผมดันแดกเกอร์ครับโอ้โหนี่เป็น
โอ้ยโชบิดโชบิด
อ่าโชบิด
คนละตัวคนละตัว
ใช่ครับแต่ของผมเป็นร่างร่างถัดไปอะดิโกด
โก
ลงมาแล้ว แน่นอนนะว่าด้วยความเป็นสายโจมตีครับทำให้ทั้งคู่จะวิ่งค่อนข้างจะเฉียวเยอะอยู่ครับแต่ว่าแลกกับ stamina ที่อาจจะร่อยหรอในช่วงกลางเกมจนถึงท้ายเกมครับอย่างนี้เป็นต้น
ว้า
อ่ะอย่างนี้ผมได้หนึ่งแต้มครับ
โอเคคุณได้ไปแล้วหนึ่งแต้มแม่โชว์ของใหม่เลยดีไหม
ให้โชว์ของใหม่เลยก็ได้ครับอ่ะโชว์เบสแล้วอ่ะโชว์เบส
อ่ะอ่ะนี่ครับนี่ใกล้ๆหน่อยครับอ่าวิสันล็อตนะครับเฮลเมอร์
อ่ะให้ดูให้ดูอ่ะ วิสารอตอ่ะอันนี้ฝั่งนี้ Hellhammer ครับ
อ่า three two one go
three two one go อ่ะอย่างนี้ผมเสียสามแต้มครับเนื่องจาก extreme finish ครับ
อู้แปลว่าสามต่อหนึ่ง
ใช่ครับ
รอบสุดท้ายแล้วผมเอานี่เลย
ครับ ครับ
ยูนิคอร์นจาบุ
เฮ้ยเจอนี่ครับฉลามเขียวครับไม่ใช่ฉลามขาว
อ่ามามาโชว์โชว์บิดโชว์บิดโอเคมา go
โอ้ชึ อ้าว เรียบร้อยครับผมเบิร์ดครับ
เฮ้ย นี่แปลว่าผม
<laughs> คุณชนะแล้วครับเพราะว่าคุณใช่ครับห้าแต้มครับ
ผมชนะ เฮ้ย ไวดีว่ะ
ก็อย่างที่เห็นครับ เล่นง่ายมินิมอลเหมาะกับเด็กๆ ไปจนถึงวัยผู้ใหญ่แน่นอนครับ คนแก่ก็เล่นได้นะครับ
อันนี้ถามหน่อยได้ไหมครับ
ครับ
ในพวกเราที่เป็นแบบวัยผู้ใหญ่แล้วอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นกีฬาสำหรับเด็กอะครับ ส่วนตัวคุณคิดว่าไงครับ
เบเบดเนี่ยมันเป็นของเล่นเด็กหรือเปล่า มันไม่เหมาะผู้ใหญ่ไหม อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนนะว่ามันก็แล้วแต่มุมมองคนครับ เพราะว่าในเรื่องของงานอดิเรกเนี่ยมันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ครับ มันไม่มีคำว่าแก่เกินไปสำหรับงานอดิเรกครับ แน่นอนว่าเบเบดก็เช่นกันครับ ส่วนพูดถึงเรื่อง community อะครับ ก็จะเป็น community ของเอ่อ Extreme Dash Thailand เนาะ ใน community เนี่ยจะมีการอัปเดตพวกแบบว่าตัวเบเบดออกใหม่ ไปจนถึงการแข่งขัน ซึ่งงานแข่งขันเนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากตัวงานแข่งใหญ่เนี่ยก็จะมีงานแข่งในระดับพวกร้านตัวแทนจำหน่ายหรือแบบว่าอะไรอย่างนี้ทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็น เอ็น เอ็กซ์ Fortunata และอื่นๆอีกมากมายครับซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวสนใจก็ไปเช็คในตัว community ได้ครับคนใน community เป็นกันเองมากๆครับมีความ friendly แล้วก็พยายามผลักดัน commu นี้ให้ก้าวไกลยิ่งกว่าเดิมฮะมากกว่าเบเบดในภาคก่อนๆสุดท้ายถ้าสมมุติคุณอยากลองเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ค่อนข้างจะดีและน่าประทับใจนะครับกับการมาเล่นอะไรแบบนี้มันให้ความรู้สึกมีความคิดถึงในวันวานนะฮะตอนแรกผมก็มองว่าเป็นของเล่นที่เหมาะกับเด็กแล้วแต่ว่าไปมามันก็เป็นงานอดิเรกที่เป็นมากกว่างานอดิเรกครับ